รับเพื่อนๆชาวราศีธาตุน้ำเข้าสู่การอ่านของคุณค่ะประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภา Bi-Weekly นะชาวธาตุน้ำจะมีชาวราศีกรกฎชาวราศีพิจิกแล้วก็ชาวราศีมีนค่ะเริ่มต้นการอ่านของคนที่มีคู่ตามด้วยคนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดคนโสดการงานการเงินการเรียนแล้วก็สุขภาพเป็นลำดับสุดท้ายนั่นเองนะคะ คนมีคู่บางท่านคุยกับชาวราศีสิงห์นะคะ สิงห์เด่นชัดมากแล้วก็ชาวราศีกันชาวราศีพฤษภชาวราศีมังกรเป็นต้นค่ะทีนี้สภาวะของคุณเองในช่วงครึ่งเดือนหลังที่เหลือก็มีความอดทนต่อความสัมพันธ์นี้มากเลยนะคะมีอาการซึมๆไปบ้าง แต่ก็รู้สึกว่าพอที่จะรับได้รับไหวซึมในที่นี้น่าจะมาจากการที่คุณทำตัวไม่ถูกกับคนคนนั้นของคุณล่ะค่ะ ทำตัวไม่ถูกในที่นี้อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกคุยยากหรืออยู่ด้วยยากคุณก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องเป็นแบบไหนเวลาเขาหงุดหงิดก็ใช่ว่าคุณจะรับได้เสียทีเดียวคุณอาจจะมีหงุดหงิดกลับไปแต่รู้สึกว่าคุณจะใจเย็นลงก่อนเขานะฮะแล้วก็พร้อมที่จะรับฟังแล้วก็พร้อมที่จะ พูดกลับไปในจังหวะที่ถูกต้องก็คือมีจังหวะในการพูดจะไม่เถียงไปเลยขนาดนั้นคือจะฟังก่อนนะคะก็อย่างที่บอกไปจะเป็นเดือนที่เพื่อนๆชาวราศีธาตุน้ำมีความอดทนมากๆสำหรับความรักครั้งนี้แล้วก็คุณจะเจอสภาวะที่อยากอยู่คนเดียวบ้างนะบางช่วงแต่ก็ไม่ตลอดเวลา นะคะแล้วก็เป็นช่วงเดือนที่คุณปรับตัวได้ดีอย่างที่บอกคือมีความนิ่งมากขึ้นแล้วก็มีความใส่ใจแล้วก็มีความเข้าใจ คุณสองคนน่าจะอยู่ในสภาวะที่เป็น เหมือน roller coaster นะคะที่จะมีความสุขบ้างแล้วก็เซ็งบ้างแต่ว่าเวลาส่วนใหญ่ของเพื่อนชาวราศีธาตุน้ำก็อยากจะมีเขาในแบบที่มีความสุขมากกว่าที่จะมีความทุกข์ก็เลย ปรับตัวได้ดีในช่วงเดือน กุมภาพันธ์นั่นเองนะไพ่คุณไม่น่าเป็นห่วงอะไรมันมีบางอย่างที่บุญยังไม่สามารถตอบได้ชัดตรงนี้จนกว่าบุญจะเปิดไพ่เขานะคะมาดูกันดีกว่าอะไรที่ทำให้คุณแบบว่าทำตัวไม่ถูกกับเขามาดูไพ่เขากันจ้ะในช่วงครึ่งเดือนที่ครึ่งเดือนหลังที่เหลือนี่ของเดือนกุมภา ไพ่เขาก็จริงนั่นแหละ นะคะ จุกจิกดีเหมือนกันเยอะดีนะ <laughs> นะคะ เพราะว่าเห็นได้ชัดว่าเขาอาจจะทำให้คุณลำบากใจมากๆเลย เพราะว่าอย่างที่บอกคือปุ้นเห็นว่าไพ่คุณเนี่ยทำตัวไม่ค่อยถูกหนึ่ง อารมณ์เขาค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆเลย จะมีคำพูดที่เหมือนกับแบบพูดตรงอาจจะลืมรักษาน้ำใจคุณไปโดยปริยาย แล้วก็จะเจอสภาวะที่เขาพยายามผลักคุณออกไปด้วยแหละ โดยที่แบบไม่อยากคุยอะไรกับใครทั้งนั้น ไม่อยากคุยกับคุณ อยากอยู่เงียบๆคนเดียว ไม่ชอบความวุ่นวายนี้ เป็นไปได้ก็อยากที่จะยุติตรงนี้ไปเลย อันนี้พูดถึงอารมณ์เขานะ คืออยากจะยุติให้มันจบๆไปซะ ไม่ชอบอะไรที่เป็นแบบนี้เลย แล้วก็ เอาจริงๆนะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแบบนี้ แต่ในใจเขาไม่สามารถที่จะปล่อยคุณไปได้หรอก เพราะว่าความเข้ากันได้ก่อนหน้านี้ ความรักความผูกพันการ support อะไรกันมันยังมีอยู่เยอะมากๆเลยนะคะ ในเมื่อเขาเป็นแบบนี้คุณก็อย่างที่ปุ้นเห็นแหละ จะเป็นช่วงเดือนที่คุณเข้าใจเขา แล้วก็ปล่อยให้เขาได้ตกตะกอน แล้วก็ clean up ความรู้สึกของตนเอง แล้วก็ทำตัวเองให้ยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยตัวของเขาเอง คุณไม่จำเป็นต้องเข้าไปยุ่มย่ามหรือไปช่วยอะไรเขาในเวลานี้นะ เพราะว่าต่อให้คุณยิ่งทำเขาจะยิ่งผลักคุณออก เพราะว่าอารมณ์เขาหงุดหงิดดั้งเดิมอยู่แล้วนั่นเองค่ะ ตอนนี้เขาไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรได้ ขึ้นไพ่5ไม้เท้า ขึ้นไพ่2เหรียญ ตกตะกอนอะไรไม่ได้เลย ไม่ต้องไปหยิบมาเป็นเดือดเป็นร้อนกับตัวเราเองนะคะ แค่นี้เขาก็รู้สึกไม่โอเคกับตัวเองแล้วกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างคุณนะคะ เพื่อนๆชาวราศีธาตุน้ำ เขาอยู่ในสภาวะที่ยังยอมรับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้นะคะ เป็นไพ่ The Hangman เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเขาอยากจะอยู่คนเดียว ไม่พร้อมเคลียร์อะไรตอนนี้นะคะ ปล่อยเขาไปเลย เพราะว่าตอนนี้เขายังไม่สามารถปรับจูนทัศนคติของตนเอง ให้มองโลกในแง่ดีได้นั่นเองนะคะ ก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะในช่วงตรงนี้ค่ะ แนวโน้มจะเกิดอะไรขึ้นสำหรับเพื่อนๆชาวราศีธาตุน้ำ มันหนักไปที่ชาวราศีสิงห์นะคะ เพื่อนๆชาวราศีธาตุน้ำคะ จริงๆแล้วเป็นใครก็ได้แหละ แล้วก็ชาวราศีตุลนะคะ โอเค แนวโน้มที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าคุณสองคนเนี่ยยังมีความรู้สึกที่คุ้นชินคุ้นเคยกันอยู่ ต่อให้ห่างหายกันไปไกลอะไรแค่ไหนยังไงต้องมีการคืนกลับมานะคะ แล้วก็การที่จะมีการคืนกลับมาได้นั้นไม่ใช่เรื่องยากเลย วิธีก็คือ อย่างที่บอกถ้าเขายังหงุดหงิดอยู่ให้เขาจัดการกับตัวเองซะ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันนานพอสมควรแล้วผ่านไป 10 วันแล้ว 11 วันแล้วอะไรอย่างเงี้ย คุณสามารถที่จะทักเขาไปได้ พอดูจากไพ่แล้วเนี่ยการพูดคุยเขาในแบบที่ดีๆ ชวนคุยเรื่องที่สบายใจ เรื่องตลกตลกอะไรเงี้ยปุ้นเชื่อว่าเขาจะตอบนะพอดูจากไพ่แล้วเป็นแบบนั้น แล้วก็จะมีการกลับมาสภาวะเดิมรักกันเหมือนเดิมได้ไม่ยาก แต่ก็จะค่อยๆมานั่นเองนะ ดูแล้วคุณก็จะใจเย็นมีความอดทนเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเพื่อนชาวราศีธาตุน้ำเพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรต้องห่วงในส่วนของคุณค่ะ ให้เวลาเป็นตัวช่วยและก็การพูดคุยกันในทิศทางที่ดี เรื่องทั่วๆไปบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยน่าจะช่วยได้เยอะ ขอคำแนะนำเพิ่มเติมหน่อยค่ะ เพราะว่าแนวโน้มยังไงก็มาดีกลับมาดีเหมือนเดิมแหละนะคะ คำแนะนำยังเป็นตัว confirm ให้คุณ อีกรอบหนึ่งด้วยซ้ำเลยว่ายังไงก็จะกลับมาดีเหมือนเดิมนะคะ ความคุ้นชินคุ้นเคย แล้วก็การที่เขามองแต่โลก negative แล้วก็มันสวนทางกับการที่เรามองโลก positive นะคะ พลัง positive เนี่ยมันดีกว่าอยู่แล้ว ยังไงเขาก็จะต้องลดทิฐิในตัวเองลงมา เพื่อเปิดรับสิ่งดีๆจากคุณนะคะ ขอให้คุณทำเรื่องดีๆ สิ่งดีๆ และมอบสิ่งดีๆ แบบนี้ต่อๆไป เพราะอย่างไรก็ดีมีวันที่เขาใจอ่อนแน่นอนไม่นานหลังจากนี้นะคะ ไม่ได้อยากให้คุณหยุดทำแต่ขอแค่ช่วงนี้เท่านั้นถ้าเขารู้สึกว่า feeling เขายังไม่โอเค ให้เขาอยู่คนเดียวไปก่อน จนกว่า sense ของคุณรู้สึกว่ามันนานพอดีแล้ว พอสมควรแล้วก็ทักไปคุยกับเขาเรื่องทั่วๆไปนะคะ มันก็จะค่อยๆดีขึ้นปุ้นเชื่อว่าภายในกุมภานี้ก็น่าจะดีขึ้นแล้วล่ะนะ เอาเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวราศีธาตุน้ำนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของคนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกันความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเข้าใจได้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
สำหรับคนที่มีนะคะ
ด้วยความที่มันไม่ชัดเจนตรงนี้อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่สลับกันก็ได้นะ เช่นไม่คุณก็เขามีอาการถามถึงความเป็นไปได้ในความสัมพันธ์ว่าจะพัฒนาได้หรือเปล่า พอมีการถามประมาณนี้ขึ้นมันจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งที่เขารู้สึกว่าไม่ต้องการได้ยินคำถามประมาณนี้คือเขากำลังทำอยู่เขา work on สิ่งนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยทำให้เขารู้สึกชะงัก เพราะเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาถามมาบอกมาว่าต้องทำอะไรแบบไหน เพราะฉะนั้นเพื่อนชาวธาตุน้ำบางท่านคุยกับชาวราศีพิจิก หรือว่าคุณเป็นชาวราศีพิจิกเองนะคะหรือว่าบางท่าน มาหนักไปที่ชาวธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎอะไรประมาณนี้ จะมีการ return เข้ามาสู่การเป็นคนคุยกันก่อนทำความรู้จักกันอยู่ดี ถึงแม้ว่าจะมีการถามไถ่ถึงความชัดเจนไปก็ตามนะคะตรงนี้ไพ่บอกว่าเขาค่อนข้างเหนื่อย เขาต้องการที่จะทำให้มันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกันก่อนหมายถึงเขาต้องการสร้างพื้นฐานความสัมพันธ์ให้เกิดจากความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเขารู้สึกแล้วแหละว่าเราเข้ากันได้ แต่เขาแค่ยังไม่รีบร้อนนั่นคือมุมมองที่เขามีต่อความสัมพันธ์นี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ การไปถามอะไรประมาณนั้นเป็นเหมือนการที่เราไป shut down ทุกอย่างลงจบลงไปเลย เพราะว่าของบางท่านเนี่ยมันขึ้นไพ่ The Tower ขึ้นไพ่ Death เลยนะคะมันกระทันหันมากจนเกินไป เพราะฉะนั้นถ้าคุณเบรกคำถามที่คาใจเหล่านี้ได้เกี่ยวกับความชัดเจนเนี่ยนะก็อย่าเพิ่งไปถามจะดีกว่านะคะเขาต้องการที่จะใช้เวลาแต่ไม่เป็นไรไม่ได้แปลว่าเขาจะไปไหน เขาก็แค่อยากที่จะดูดูกันไปก่อน ดูจากไพ่เขาพยายามที่จะประนีประนอมตรงนี้กับคุณอึดอัดมาสักระยะหนึ่งละนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้คุณรู้สึกเสียใจ เลยไม่เคยคิดอย่างนั้นแต่เขาแค่รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ไม่รีบร้อนเท่านั้นเองนั่นคือธรรมชาติของเขาก็ต้องมาดูกันว่าจะพัฒนากันได้หรือไม่เพราะว่านี่คือความรู้สึกนี่คือมุมมองของเขานะคะที่ทำให้หลายอย่างยังไม่ชัดเจนก็คือเขาไม่ค่อยรีบ ปุ้นดูให้ว่ามีการพัฒนาหรือไม่นะ โอเค ตรงนี้นะคะแนวโน้มในอนาคตในช่วงเดือนกุมภามีนาเมษาเราตีไปโดยรวมประมาณสัก 1-2-3 เดือนก่อนนะคะตรงนี้อาจจะยังไม่มีความชัดเจนมากนักแต่ว่าการพูดคุยบทสนทนายังคงดำเนินไปอยู่ เอาจริงๆนะคะเขาค่อนข้างที่จะให้เกียรติคุณนะคะคือเขาจะไม่ทำร้ายจิตใจคุณมากกว่าที่คุณรู้สึกอยู่ แล้วก็จะมีการที่เขาต่อให้คุณไม่คุยไม่ชวนอะไรเขาอีกแล้วเขาก็จะเป็นคนที่ติดต่อมาเองเพราะว่าเขาวันนี้เขาเลือกที่จะคุยกับคุณทำความรู้จักเราไป กันไปแต่ว่า เขาอาจจะต้องมีภาระหน้าที่ต่างๆที่ต้องไปโฟกัสเช่นเดียวกันเพราะดูจากไพ่เขายุ่งมากนะชีวิตตอนนี้นะ <laughs> การทำงานของเขานะคะกำลังไปได้ดีนะคะไม่มีเรื่องอะไรสามารถที่จะมาโค่นอันดับหนึ่งในชีวิตเขาได้คือเรื่องของชีวิตเขาเองการงานการเงินการเรียนอะไรประมาณนั้นคุณต้องเข้าใจเขามากๆเลยนะคะวันนี้เขาเลือกคุยกับคุณถือว่าเป็นเรื่องดีๆมากพอแล้วปุ้นเชื่อว่าการพัฒนาอาจจะยังไม่ชัดเจนมากนักใน3เดือนข้างหน้านี้แต่เขาจะไม่ทิ้งคุณหรอกเพราะว่าเขาอาจจะใช้เวลาก็ได้นะคะเพราะว่าเขารู้สึกว่าการมีคุณสบายใจยกเว้นก็แต่ คุณอาจจะมีอาการอารมณ์ผู้หญิงสูงอะอยากถามอยากได้ความชัดเจนคะยั้นคะยออะไรอย่างเงี้ยคุณต้องลดตรงนี้ลงนะคะเพราะปุ้นเห็นว่ายังไงก็มีการพัฒนาแต่มันช้าแค่3เดือนนี้มันช้าเดี๋ยวคุณไปรอลุ้นประมาณช่วงเดือนเมษาพฤษภาก็แล้วกันสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะเอาละค่ะ ทีนี้ผ่านพ้นไปเป็นกำลังใจให้อย่าไปรีบร้อนเดี๋ยวเราไปดูคนโสดกันดีกว่าว่ามีใครเข้ามาไหมโสดชาวธาตุน้ำนะคะคุณมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่ใช่เร็วๆนี้
คนนะ
นะคนโสดจริงๆคุณจะได้เจอของบางท่านอาจจะเป็นชาวต่างชาติถ้าไม่ใช่ชาวต่างชาติก็คือคุณสองคนในโฟกัสที่กันและกันเลยอย่างชัดเจนตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เริ่มคุยกันนะคะก็คือต่อให้ไม่ใครก็ใครที่มีตัวเลือกทิ้งไว้ข้างหลังมีคนที่2 3อยู่ก็คือจะปัด choice เหล่านั้นทิ้งไปเลยแล้วก็มาเลือกกันและกัน คนที่ใช่ทำไมถึงพูดได้เพราะว่าดูจากไพ่โดยรอบแล้วเนี่ยจะเป็นดวงสมพงษ์ที่คบหากันแล้วมีความสุข อาจจะสุขไม่มากเท่ากับการที่มีเขาแล้วชีวิตเราดีขึ้นนะเป็นคนที่คอยชี้นำแนะนำต่างๆในชีวิตนะการเงินการงาน การลงทุนหน้าที่การงานก็สูงขึ้นสูงขึ้นไป หรือว่าเป็นกำลังใจดีๆให้กับชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆชาวราศีธาตุน้ำคนโสด มีลุ้นแน่นอนคิดว่าน่าจะเจอกันไม่น่าจะไกลเกิน 3 เดือนข้างหน้านี้นะคะแล้วก็อย่าไปใช้ชีวิตบนความแบบวิตกกังวลรอคอยขนาดนั้นคุณใช้ชีวิตของตัวเองให้ปกติเถอะเพราะว่าเรื่องต่างๆในชีวิตคุณกำลังไปได้ดี โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็การเงินเด่นชัดบางท่าน ถึงแม้จะเป็นแบบนี้จะมีคำพูดที่น่าฟังให้กับคนรอบข้างด้วย นั่นแปลว่าช่วงเวลานี้คำพูดคำจาของคุณเนี่ยนะคะเรียกเงินเรียกทองนะคะแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับหลายๆคนได้ดีชีวิตปัจจุบันของคุณกำลังโอเคเลยนะคะแล้วมีความวุ่นวายเกี่ยวกับงานแต่ว่าเป็นความวุ่นวายที่ดีอีกต่างหากเพราะฉะนั้นคนโสดเอาเฉพาะคนโสด ดีไม่มีแฟนก็รวย หรือ <laughs> ถ้ามีแฟนที่ดีไปอีกก็ยิ่งรวยยิ่งประสบความสำเร็จรุ่งโรจน์ไปอีกนั่นเองนะคะก็ถือว่าเยี่ยมมากๆเลยที่กำลังจะได้เจอคนที่ใช่เร็วๆนี้เป็นกำลังใจให้นะคะเอาละค่ะเรื่องของความรักผ่านพ้นไปอยากดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอดไลน์มาได้เพราะอย่างไรก็ดีนี้ยังเป็นการอ่านโดยรวมอยู่นะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการงานของเพื่อนชาวราศีธาตุน้ำนะคะในช่วงเดือนกุมภาตรงนี้ก็เป็นไปในทิศทางที่ดีแหละแต่ว่า
งานกันจ้า
มันดีแบบหนึ่ง เป็นที่รองรับอารมณ์ของคนอื่นเป็นผู้ตามซะเยอะ มันดีแต่มันอึดอัดมันเบื่อ เหมือนโอกาสต่างๆอาจจะไม่ได้มาถึงเรา มันตกไปอยู่ในมือของคนอื่นนะอย่างที่บอกคือสภาวะการทำงานเนี่ยเราไม่สามารถตัดสินใจอะไรคนเดียวได้เหมือนมีบุคคลอื่นมาตัดสินใจให้คนที่มีอำนาจเหนือกว่าเรา นี่ค่ะของคุณเองก็เลยจะตกในสภาวะที่ขาดอิสรภาพตกอยู่ในสภาวะของการรอคอยโอกาสดีๆที่เขาจะป้อนให้ มีความกังวลในเรื่องของความมั่นคงที่ทำอยู่ปัจจุบันต้องทำอย่างไรดีหรือต้องหาอะไรมาเสริมหรือต้องเสริมความคิดสร้างสรรค์เสริมโปรโมชั่นอะไรหรือเปล่า หรือบางท่านคิดที่จะโยกย้ายก็ได้นะคะการโยกย้ายของคุณก็มีเกณฑ์เหมือนกันสำหรับเพื่อนชาวราศีธาตุน้ำมีเกณฑ์ที่จะไปได้เจองานที่มั่นคงกว่าเดิมตำแหน่งที่สูงขึ้นการงานการเงินสวัสดิการที่ดีกว่าเดิมได้เช่นเดียวกันแต่ติดอยู่ที่ว่าคุณพร้อมหรือไม่คุณมี comfort zone มากจนเกินไปหรือเปล่าจนแบบกลัวที่จะเปลี่ยนแปลงเพราะโอกาสดีๆรอคุณอยู่ข้างหน้านี้นะคะบางท่านไม่ได้หวังอะไรเล็กๆเลยคือหวังแต่ว่าเป็นงานชิ้นใหญ่ไปโดยตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งใหญ่ๆของคุณในช่วงเดือนกุมภาตรงนี้มันดูวืดนะคะคุณจะไปได้จ็อบอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างเล็กถึงปานกลางเป็นเพราะว่าเราอาจจะดูมีความคาดหวังสูงเอาไว้ในช่วงเดือน กุมภาพันธ์นี้แต่ว่าคุณน่าจะรู้ตัวเองดีตั้งแต่ต้นเดือนมาจนถึงในช่วงนี้นะคะอาจจะยังมีอะไรที่ยังไม่น่าพอใจอยู่ก็เลยจะตกในสภาวะที่อึดอัดกับความมั่นคงของตนเองทำยังไงให้เราดีขึ้นดีนะคือจะเป็นทั้งเดือนที่วิตกกังวลนั่นเองนะคะ แต่ถามว่าถ้าคุณจะอยู่ที่เดิมต่อไปทำในสิ่งเดิมๆตรงนี้ต่อไปในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ต้องบอกเลยว่ามันดู เหนื่อยภาษาใต้เขาว่าเหนื่อยมันดู เรื่อยๆไปหน่อยแล้วก็ ตกคำว่า เหมือน อยากทำให้ดีอะแต่ก็ไม่สุดอะไรประมาณนั้นนะคะของเพื่อนๆชาวราศีธาตุน้ำ ในการงานในช่วงเดือนกุมภาไม่สุดไม่สุดคือคาดหวังไว้เยอะแต่ก็ไม่สุดนั่นเองก็ระวัง โดนคนแบบมองข้ามเราไปอะความสำคัญของเราอะนะคะคุณอาจจะต้องเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการทำงานหรือว่าความคิดสร้างสรรค์หรือว่า ยิ้มแย้มแจ่มใสร่าเริงสักหน่อยหรือว่ายังไงดีพูดยังไงดีให้รู้สึกแบบเขาให้เขามามอบหมายงานให้เราแทนที่จะให้คนอื่นนะเข้าใจใช่ไหมคะก็ต้องพัฒนาตรงนั้นแล้วกันนะคะสำหรับเพื่อนๆชาวราศีธาตุน้ำในช่วงเดือนนี้สำหรับการงานนั่นเองอะทีนี้ไปดูในส่วนของการเงินกันดีกว่าว่าจะเป็นแบบไหนชาวราศีธาตุน้ำเอาจริงๆก็มาดีมากๆเลยทีเดียวค่ะแต่ก็มีดวงของการเสียเงินก้อนอยู่แต่ว่าคุณก็จะได้เงินคืนเช่นเดียวกันหรือบางท่านดีถึงขนาดที่ว่าสามารถหมุนได้อย่างคล่องมือมากๆเลยนะคะแล้วก็มีในส่วนของการได้รับลาภลอยด้วยนะคะลาภลอยในที่นี้จะทำให้คุณมีกำลังใจในการหาเงินต่อถึงแม้ว่าการงานของบางท่านจะมีความตึงๆแล้วก็ขาดความมั่นใจในช่วงนี้สำหรับก่อนหน้านี้อาจจะดีงานเข้าตลอดแต่ว่าในช่วงเดือนกุมภางานมันนิ่งๆแต่ว่าเงินไม่ได้แย่เลยค่ะของบางท่านเนี่ยดีมากเพราะว่าเกิดจากลาภลอยจากคนในครอบครัวหรือคนใกล้ตัวนำสิ่งดีๆมาให้มาทดแทนกับสิ่งที่คุณจำเป็นต้องเสียอยู่แล้วอะไรประมาณนั้นนะคะของบางท่านลาภใหญ่ลาภก้อนใหญ่เลยทีเดียวก็ดีมากๆเลยการเงินดีนะคะดีมากเลยค่ะดีจริงๆ
ของไหนนะจ๊ะ
แล้วก็ใช้จ่ายได้อย่างคล่องแคล่วมากๆอยากได้อะไรก็ซื้อนะคะดีมากการเงินต้องพูดอะไรอีกไหมเดี๋ยวดูสิ ไม่มีแล้วนะคะคือคุณพยายามที่จะไม่ใช้เงิน ในรูปแบบเดิมๆไลฟ์สไตล์เดิมๆของบางท่านอาจจะไม่มีการระมัดระวังในค่าใช้จ่ายก่อนหน้านี้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปคุณจะมีความให้ความสำคัญเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายแล้วก็การใช้เงินมากพอสมควรก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆชาวราศีธาตุน้ำการเงินเยี่ยมมากเอาละค่ะทีนี้การเงินผ่านพ้นไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการเรียนกันนะคะน้องๆชาวราศีธาตุน้ำในช่วง
เรียนของเพื่อนๆน้อง
สิ้นเดือนกุมภาก็บอกได้เลยนะคะว่า เอาการสอบอะไรที่สำคัญก่อนจะดีกว่าการสอบชิงทุนสอบเข้าข้าราชการหรือต่างๆอะไรประมาณนี้ตรงนี้มันอาจจะ ต้องมีการพยายามมากขึ้นหรือว่าสอบมากกว่า1ครั้งนะคะ แล้วก็คณะอะไรใดๆที่ตั้งเป้าเอาไว้ก็อยากจะให้ไปโฟกัสอันดับ2อันดับที่3มากขึ้นก็ได้นะคะเข้าใจความหมายไหม ไม่อยากผิดจรรยาบรรณแต่เข้าใจภาพใช่ไหมคะ นั่นแหละ นะแต่ว่าโดยรวมถ้ายังไม่ถึงขั้นต้องสอบอะไรหรือว่าต้องวางอันดับ1อันดับ2อะไรเนี่ยจะบอกว่า ในสถานการณ์การเรียนก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจดีแต่ก็มีความรู้สึกแบบเหมือนมีเซนส์บอกเราล่วงหน้าว่าเฮ้ย มันคงดีได้ประมาณนี้แหละอะไรประมาณนั้นก็เลยอาจจะมีความรู้สึกแบบก็ทำใจอะไรในบางอย่างไปด้วยในเวลาเดียวกันนะคะแต่โดยรวมแล้วก็มีความตั้งใจดีนะให้ความสำคัญกับการเรียนอยู่พอสมควรเลยนะคะแต่ก็ถ้ารู้สึกว่าเซนส์เราบอกว่าบางอย่างมันกำลังจะพลาดแต่ก็ไม่ได้แปลว่า สิ่งต่างๆที่เราคาดหวังเป็นอันดับ2อันดับ3มันจะไม่สมหวังเพราะว่ายังไงก็ตามสุดท้ายแล้วนะคะมันมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับเราแน่นอนในส่วนของการเรียนนะคะไม่ต้องผิดหวังหรือว่าหมดกำลังใจไปสิ่งดีๆรออยู่แน่นอนค่ะเอาเลยค่ะเป็นกำลังใจให้สำหรับการเรียนการสอบอะไรใดๆก็ตามนะจ๊ะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องสุดท้ายค่ะนั่นคือเรื่องของสุขภาพเพื่อนชาวราศีธาตุน้ำก็ต้องบอกว่าแข็งแรงดีค่ะไม่ต้องห่วงอะไรเลยนะคะ
ภาพของเนี่ย
แล้วก็ ให้ความสำคัญไปกับการเงินจริงๆเหมือนชาวราศีธาตุไฟเลยค่ะ ดีค่ะเป็นช่วงเวลาที่พยายามไม่ทำให้ชีวิตมันดิ่งหรือว่าไปเครียดเรื่องที่มันไม่มีสาระมากจนเกินไปก็จะมีการที่แบบว่า ไม่จมอยู่กับอะไรประมาณนั้นนะแล้วก็ทำตัวเองให้สดใสหมายถึงว่า enjoy กับชีวิตไปแล้วก็ทำงานหาเงินของตนเองอย่างมีความสุขนะคะตรงนี้ก็ทำได้ดีมากเช่นเดียวกันเพื่อนฝูงครอบครัวให้ความสำคัญกับเราเราให้ความสำคัญกับพวกเขานะคะของบางท่านก็มีความรู้สึกเหมือนกับแบบอยากจะใช้เงินไปกับเรื่องที่ทำให้ตัวเองมีความสุขเช่นซื้อของไปเที่ยวหรืออะไรประมาณนั้นนะคะก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องมีอะไรห่วงในช่วงเวลานี้นะคะเดี๋ยวดูซิอ๋อโอเคค่ะน่าจะเป็นสภาวะตึงๆที่เกี่ยวกับสังคมของคนด้วยนะคะที่เอาแต่เรื่องที่ไม่สบายใจมาให้กับเราเรื่องที่ไม่จรรโลงใจทำร้ายความรู้สึกอันนั้นเป็นเรื่องของสุขภาพจิตและเพื่อนชาวราศีธาตุน้ำเหมือนเป็นคนที่ไม่อยากจะมาจมกับปัญหาสังคมเสียงซุบซิบนินทาคนที่ไม่ดีหรือไปเห็นไปดูอะไรที่ไม่ได้ทำให้ตัวเองรู้สึกโอเคอะไรอย่างเงี้ยคุณน่าจะรู้สึกเหมือนอยากเปลี่ยนแปลงตนเองในเรื่องของความสุขของชีวิตอันนี้เห็นได้ชัดแล้วนะคะก็ถามว่าทำได้ดีไหมก็ทำได้ดีถึงแม้ว่าข้างในคุณอาจจะมีความรู้สึกอมทุกข์อยู่บ้างแต่ว่าก็ทำได้ดีมาโดยตลอดก็อย่าไปหลุดแถวอะไรกันแล้วกันทำให้นานขึ้นนานขึ้นหมายถึงว่าอยู่กับความสุขให้นานขึ้นนะคะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวราศีธาตุน้ำในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อๆไปสำหรับในเดือนถัดๆไปกันแล้วกันอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยการดูดวงส่วนตัวคุณสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ไลน์อยู่บนหน้าจอนะจ๊ะมีบางท่านอาจจะมีคอมเมนต์มาถามว่าแอดไลน์ไปที่ไหนเบอร์อะไรอยู่บนหน้าจอนี้แล้วไงนะคะเอาละโอเคเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ค่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ